รู้หรือไม่สัญญาณเตือนเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ผมร่วง รากผมและเส้นผมไม่แข็งแรง ซึ่งอาจเกิดจากการขาดสารอาหาร ได้แก่โปรตีน กรดไขมันจำเป็น สังกะสี ธาตุเหล็ก เป็นต้น ผมร่วงจึงเป็นสัญญาณหนึ่งที่สำคัญของการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย รู้สึกอ่อนเพลีย อาการอ่อนเพลียเป็นอีกสัญญาณที่บอกว่าร่างกายได้รับพลังงานไม่เพียงพอต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆ ร่างกายต้องการพลังงานที่ได้จากสารอาหารเป็นหลัก ผู้ที่รับประทานอาหารไม่เพียงพอจึงรู้สึกอ่อนเพลียและไม่มีแรง สมาธิสั้น สมาธิจะเกิดขึ้นได้เมื่อสมองได้รับสารอาหารเพียงพอ สารอาหารที่เป็นแหล่งพลังงานหลักของเซลล์สมองคือ น้ำตาล การรับประทานอาหารไม่เพียงพอ โดยเฉพาะกลุ่มคาร์โบไฮเดรต จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ส่งผลให้เกิดภาวะสมาธิสั้น แผลหายช้า กระบวนการสมานแผลของร่างกายประกอบไปด้วย กระบวนการอักเสบ กระบวนการงอกของเส้นเลือดและเนื้อเยื่อ และกระบวนการตกแต่งบาดแผล ซึ่งต้องอาศัยอาหาร 5 หมู่ การขาดสารอาหารทำให้กระบวนการอักเสบยาวนานขึ้น และความสามารถในการสร้างคอลลาเจน เส้นเลือดและเนื้อเยื่อลดลง ส่งผลให้แผลหายช้า ขี้หนาว อาการขี้หนาวเป็นอีกสัญญาณหนึ่งของการได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ซึ่งมีสาเหตุสำคัญได้แก่ การมีชั้นไขมันใต้ผิวหนังน้อย ทำให้ไม่สามารถทนต่ออุณหภูมิที่ต่ำลงได้ การได้รับพลังงานจากสารอาหารไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายไม่สามารถสร้างความอบอุ่นได้เมื่อเจออากาศเย็น และการขาดสารอาหารจำพวกธาตุเหล็ก โฟเลต และวิตามิน B12 จึงทำให้เกิดภาวะซีดและหนาวได้ง่าย สัญญาณสุดท้ายคืออาการท้องผูก การรับประทานอาหารที่มีกากใยไม่เพียงพอและการดื่มน้ำน้อย อาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการท้องผูกได้ และทั้งหมดที่ผ่านมาคือสัญญาณเตือนเมื่อร่างกายได้รับสารอาหารไม่ครบถ้วน ถ้าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจเล่าเท่าที่รู้โดยผมสุภาพบุรุษที่ราบสูงครับ ขอบคุณครับ